สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกด
ตอบเขาดู
เจ้าคือบ่ตอบเจ้าแม่เป็นอันนี้แม่
ทางฝั่งนี้ก็เตรียมพร้อมตั้งแต่โดน เอาเจ้าเปล่า มึงเห็นว่าเขากรีดการป่ะนี่ กูเลยสิหลง ทางฝั่งนี้ก็ท่าตั้งแต่โดน
ก็บอกว่ากันแบบนี้เลย
นั่งบางโพนจ่อปึงตั้งหลายที หวังว่าพี่บอยสิริ ชัย จะมาหาไหมนี่ อรดีรอพี่บอยคนเดียวเอ่ย
หยับเข้าไปบอยศิริชัยหยับไปหาสี่ หยับออกไปสิ หยับออก
อ้าวอยากมาหาสี่เนาะคุณ เห็นไหมนี่
ข้ามสี่ไปเลยข้ามสี่ไปเลย
ฉั นเป็นคนเชื่อมนะนี่ บอยซีเอ็น ถ้าข้ามสี่ไป จะไม่มีแหงเลย
เอาอย่างนี้
ถ้าพูดทางนี้ไม่น่าเกลียดเอาใหม่ก็ได้ เอ็นซีบอย ขอบคุณพี่เอที่ตั้งชื่อนี้ให้หนูนะ